เดี๋ยวไม่เห็นด้วย เดี๋ยวจะบอกคุณนะวิดีโอที่คุณเห็นในจอเนี่ย คนนั้นส่งมาคนนี้ส่งไปอ่ะ อย่าได้ไปเชื่อมันจะเป็นความถูกต้องหมดทั้งหมดต้องใช้วิจารณญาณนะ เดี๋ยวนี้สื่อเนี่ยที่คุณเลื่อนโทรศัพท์เจอ คุณต้องท่องคาถาก่อนที่คุณจะอ่านนะ เดี๋ยวจะบอกคาถาให้ พอเลื่อนเจอนะ ระวังเลื่อนเจอนะเชื่อนะ3สิ่งนี้5สิ่งนี้ต้องทำนะ ท่องคาถาก่อน กูไม่เชื่อมึงกูไม่เชื่อมึงกูไม่เชื่อมึง คุณอย่าไปเชื่อค่ะทั้งหมดไม่ได้จริงทุกอย่างนะ เดี๋ยวบอกก่อน ปลาส้มก็พอกินได้นะเนี่ย แต่ต้องระวังจังเลยเพราะปลาส้มที่ทำจากปลาจีนเนี่ย ก้างมันเยอะมาก เนี่ยพยายามส่อง เยอะๆเป็นยวงๆแต่ก้างก็มีแล้วก้างปล่อยปล่อย จำได้ตอนเด็กกินปลาส้มอ่ะ ต้องเป็นปลาส้มจากปลาตะเพียนเท่านั้น เนี่ยต้องส่องเปิดไฟ ใช้มือบี้บี้ เลี้ยงนั่งกินข้าวนะเลี้ยงใช้มือใช้ไม้หมดแต่ถ้าเลี้ยงอยู่คนเดียว มันคือความปลอดภัยมันคือความสบายใจ ถ้าจะตายก็ตายเพราะอีมือตัวเองนี่แหละไม่ดูให้ดี บี้ปุ๊บก็ต้องเจอแล้วมีก้าง ไม่ต้องไปอายใครก็นั่งอยู่บ้านจะกินแบบไหนก็เป็นกินแบบนั้น เจอแล้ว พอเจอก้างจะเจอทั้งยวงเนี้ย มันจะมาถี่ๆเล็กๆบางทีมันไม่ใช่ก้างที่มีอยู่ในเนื้อตอนที่เขา ตามตัวปลาแต่มันเกิดจากก้างที่แบบถูกตัดเนื้อปลาเป็นชิ้นก่อนทำปลาส้ม กระดูกที่มันยาวเป็นเส้นเดียวมันกลายเป็นสองเส้นแล้วไปอยู่สองชิ้น เนี่ยคุณต้องระวัง ค่ะ อีกอย่างหนึ่งเรียนวันนี้มานั่งคุยเนี่ย เรียนอยากขอบพระคุณทุกท่าน ที่ช่วยอุดหนุนขนมเซตตรุษจีนของเรียน เรียนบอกทำ300เซตเรียนก็ทำเกินนิด โอ้โห หมดอย่างรวดเร็ว เรียน มีเรื่องจะบอกว่าอาจารย์เบียร์ พี่หมีเขาก็ติดต่อมาเขาบอกอาจารย์ เบียร์จะช่วยเดียนซื้อ10 ชุด เดียนกราบขอประทานโทษเดียนไม่เหลือสักชุด อาจารย์เบียร์เขาไม่ได้ไหว้เจ้านะคะ แต่ก็ไม่รู้ใครชอบไปถามเขา ต้องไหว้เจ้าไหมไม่มีตังค์จะต้องไหว้ไหม อย่างนั้นอย่างนี้ อีเจตนาในการถามของคนเนี่ยมันก็สำคัญนะ ไปหลอกไปล่อไปถามให้อาจารย์เบียร์เขาด่า พอเขาด่าก็เป็นประเด็นสังคม ไม่รู้นะ มีพวก FC เนี่ยมันรักอาจารย์เบียร์จริงทุกคนป่ะ กูว่าไม่แล้วล่ะ เน้นมองโลกสองอย่างค่ะ ความจริง ไหว้เจ้าไม่ได้ทำให้ร่ำรวย ไหว้เป็ดไหว้ไก่ปู่ย่าตายายที่ตายแล้วไม่ได้กินหรอกค่ะ เลี้ยงก็รู้เขาไม่ได้กิน ตอนนี้ลูกสาวเลี้ยงไปซื้อโทรศัพท์ซื้อซิม สำหรับจะเผาไหว้คุณปู่คุณย่า เขาบอกย่าไม่มาฝันเลย คิดถึงย่าเดี๋ยวจะส่งโทรศัพท์ไปปีที่แล้วก็ส่งไปเครื่องหนึ่งไม่โทรมาเลย สงสัยไม่ได้ใส่ซิม นั่งขำสนุก ความคิดความอ่านลูกหลานที่คิดถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ผิด ไม่ผิดเลย เลี้ยงกำลังมองสุนทรียศาสตร์ความงดงามทางความคิดศิลปะ ในการดำรงตนอยู่ในสังคม ทำไมล่ะ พ่อแม่อยู่เราก็เลี้ยงดูอย่างดี พ่อแม่ตายเราก็ไม่ผิดที่เราจะคิดถึงว่าเขาชอบกินอะไร พอเราใส่บาตรเราก็หายคิดถึงแม่ได้กินละ จะได้กินได้ไงพระต่างหากที่ได้กิน แต่เราสบายใจ ใครอยากทำอะไรก็ทำสิเป็นสิทธิ์เงินของเขา ใส่บาตรก็ไม่ได้ไปบังคับหลวงพี่ต้องฉันนะเพราะอันนี้มันจะถึงแม่ฉัน ไม่หรอกไม่มีใครทำงั้นหรอกคุณ เห็นว่าเวลาจะถามอะไรถามดีๆรักอาจารย์เบียร์ไปถามให้อาจารย์เบียร์เขาทัวร์ลง รู้แล้วนิสัยเขาเป็นแบบไหนเขาพูดจาไวไฟจะตายไปคุณก็รู้ ก็ไม่ผิดหรอกที่เขาเป็นคนแบบนั้นเขาเป็นตั้งแต่วันแรกที่ฉันเห็นเขาในจอ อาจารย์อ่านเม้นค่ะ ขนมของอาจารย์ถ้ายังไม่แกะไว้นอกตู้เย็นเหรอคะร้อนไหมยังไม่อยากวางในที่ร้อนๆในห้องธรรมดาอุณหภูมิห้องมีแอร์ไหม เป็นเดือนค่ะ เดี๋ยวมั่นใจค่ะ อาจารย์มีอะไรอยู่ให้โทรหาว้ายไม่ค่ะโทรไม่ได้ โทรไงอ่ะ ให้เดียนโทรหาด่วนเหรอ โทรไงอ่ะ โทรเป็น เดี๋ยวจะไปโทรไงอ่ะ พี่หมี เนี่ยพี่หมีอยู่ตรงนี้
ฮัลโหลสวัสดีครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์
พี่หมีมีคนเข้ามาดูไลฟ์ฉันแล้วก็บอกว่าอาจารย์เบียร์ให้โทรหาเหรอ
ไม่ใช่ผมอาจารย์หมายถึงว่าอาจารย์นะให้ผมโทรหาอาจารย์หลายผม
เรื่องขนม
อาจารย์เบียร์ให้ผมโทรหาอาจารย์ยิ่งศักดิ์หลายวันแล้วหลายครั้งแล้วอาจารย์ไม่ได้รับสายเลย
เบียร์ อ้าวเหรอ
ครับผมอาจารย์ตัดสายทิ้งตลอดเลย
ว้ายไม่น่าเป็นไปได้ไม่จริง
แล้วก็ไม่ได้โทรกลับด้วยบอกว่า
ว้ายขอโทษ
แล้วก็มีคนโทรกลับมาเบอร์666ลงท้ายนะครับบอกว่า
นั่นเท็ดดี้ใช่
อ่าบอกว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้มไก่เสร็จจะโทรกลับก็รอก็ไม่โทรกลับมาครับ
ตัวฉันขอโทษเมื่อวานฉันไม่ไหวพอฉันต้มเป็ดต้มไก่เสร็จใช่ไหมขาเขอฉันร่วงอ่ะฉันไข้ขึ้นเนี่ยฉันปวดหลัง
อ๋อ
ใช่ประเดี๋ยวเท็ดดี้พรุ่งนี้เขาคงจะส่งขนมให้อาจารย์ให้อาจารย์เบียร์นะพี่หมีรอโทรศัพท์เขานะ
อ๋อ พรุ่งนี้บินครับบินไปถึง
อาบินไปไหนอ่ะ
มหาสารคาม
กลับวันไหนอ่ะ
บินไปถึงมหาสารคาม น่าจะ ไม่น่าจะมันไม่น่าจะมีเวลาว่างตรงกันหรือเปล่าครับอาจารย์เพราะว่ามันจะว่างเป็นช่วงๆครับพอไปถึงเดี๋ยวอาจารย์
ไม่เป็นไร ตามหากันไม่ซีเรียส แต่วันนี้
ครับครับ
จะไม่เข้าไปในไลฟ์ของอาจารย์นะคะเพราะฉันกินน้ำองุ่นอยู่เดี๋ยวอาจารย์เบียร์ด่าฉัน
ครับ ครับอาจารย์แล้วทีนี้ครับพรุ่งนี้อาจารย์ว่างหรือเปล่าครับถ้าว่างเนี่ยตอน
เข้าใจใช่ไหม
ตอนที่อาจารย์เบียร์ว่างผมใช่อาจารย์เบียร์ก็โทรหาอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับ
พรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ฉันก็ไม่ได้ไปไหนฉันก็อยู่ที่สถาบันฉันจะทำงานทุกวันเลยเพราะตอนนี้ฉันยังไม่มีงานทำอ่ะพี่หมี
อ๋อครับ
ฉันไม่ได้ไปทำงานแล้วตอนนี้ใครจะจ้างฉันก็ไม่รู้เพราะว่ามันมีข่าวว่าเดียนป่วยใกล้ตายพี่หมีเข้าใจใช่ไหม
อ๋อเข้าใจครับอาจารย์
แล้วก็เมื่อวานเนี้ยก็เล่าให้พี่หมีฟังว่าฉันก็ไม่สบายใจ ตรงที่ สินค้าที่ฉันเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะ ก็มาถามมาป่วยเป็นอะไรเป็นสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพบรรดาลูกทีม FC เขาตกอกตกใจ เดี๋ยวก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะก็ขอให้เหตุการณ์อย่างนี้มันผ่านไปเดี๋ยวจะอดทนค่ะพี่หมี
ครับใครช่างว่ากล้าว่าอาจารย์ได้นะครับ
ก็แหมก็ข่าวมันออกว่าเดียนป่วยอ่ะ
อืม
ไม่เป็นไรค่ะโอเคค่ะใครจะพูดอะไรยังไงเดียนไม่ตื่นเต้นนะคะเดียนเฉยๆแต่จะบอกกับ พี่หมีนะฝากเรียนอาจารย์เบียร์ไว้อีกไม่นานฉันจะออกไปหางานทำแล้ว
ครับ
ฉันจะไม่อำลาวงการแล้วฉันจะกลับไปทำงาน
ครับผม อ๋อครับสาธุครับ
ไม่อยากให้คนมองว่าเดียนป่วยใกล้ตาย
คือคือจริงๆแล้วอ่ะอาจารย์อ่ะ คือเป็นห่วงแล้วก็อยากจะให้กำลังใจอยากจะโทรหาแล้วครับอยากจะซื้อของด้วย15ชุดครับผมก็เลยให้ผมติดต่ออาจารย์ยิ่งศักดิ์แต่
มันไม่เหลือสักชุดเลย
พอติดต่อไปอาจารย์ไม่รับเลย
ของตรุษจีนเป็นชุดอะเป็นเซ็ตมามันหมดเกลี้ยงเลย
นั่นแหละครับชุดละ1,680อะไรนั่นแหละครับอาจารย์
นั่นแหละมันเป็นโปรพิเศษที่ฉันทำ
เขาจะช่วยสิบ ช่วยซื้อ 10ชุด
ปรากฏว่าคนไม่ได้ไหว้ก็ซื้อกันไปเต็มไปหมดเลยเพราะมันสวยงามแล้วมันอร่อยแต่ไม่เป็นไรค่ะพี่หมีไม่ต้องห่วงนะบอกอาจารย์เบียร์เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูให้เท็ดดี้ติดต่อกลับไปนะ
อ๋อได้ครับได้ครับ พรุ่งนี้อาจารย์จะตื่นประมาณกี่โมงครับขออนุญาตถามครับ
8 โมง
8 โมงใช่ไหมครับ
8 โมงรับสายได้เลย
เรา อ๋อ8 โมงรับสายได้เลยใช่ไหมครับเพราะนั้น8 โมงผมโทรหาได้ไหมครับประมาณ8
ได
โมงนิ้ดๆครับผมเพราะผมลงเครื่องประมาณ8 โมงประมาณ8 โมงนั่นแหละครับ
ฝากความระลึกถึงอาจารย์เบียร์ด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับพี่หมี
ครับให้กำลังใจอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับสู้ๆนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับสวัสดี
นี่ฝากบอกอาจารย์เบียร์ไม่ต้องเม้นเยอะนะเงียบๆบ้าง ตัวลง
<laughs> ครับผม
ครับสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ ออกไงก่อน
เดี๋ยวเอาไปก่อน ขอบพระคุณมากครับพี่หมี คนขับรถคนดูแลอาจารย์เบียร์น่ารักจริงๆพูดได้คำเดียวเขาน่ารักอาจารย์เบียร์ มีกัลยาณมิตรที่ดี รักเขาเยอะเหลือเกิน รักกันก็ต้องดูแลกัน จะถามอะไรก็ถามในสิ่งที่ควรถาม อย่าพยายามเคลียร์จนกระทั่งอาจารย์เบียร์เดือดร้อนทัวร์ลงอันนี้เดียนไม่ชอบเดียนสงสารเขา วันๆได้นอนวันละกี่ชั่วโมงวิ่งไปวิ่งมาทำโน่นทำนี่สารพัด แล้วเวลาคนไปว่าเขาเยอะๆนะเขาก็ อารมณ์ไม่ดีนิ่งกลัวอาจารย์เบียร์ความดันขึ้นเครียดเปล่าๆเป็นหูเป็นตาดูแลด้วย อย่างน้อยที่สุดเขานั่งพูดเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ เดียนไม่เคยเห็นยุคไหนที่ประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้บวชไม่ได้เรียนหันมาใส่ใจเกี่ยวกับธรรมะ เยอะเท่ายุคนี้ วันก่อนไปเจอคุณกิ๊กมายุรินทร์ ก็น่ารักมาก นั่นก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ธรรมะนำทางชีวิต จนเห็นชัด เดินเข้าไปใกล้ๆไปนั่งคุยด้วย คุณกิ๊กมายุรินทร์ทองผุดพันธ์ ทำรายการทีวีกับเธอหนึ่งตอน ยิ่งสุขสโมสร คุณก็ดูได้ทาง TikTok นี่แหละ เรียนสัมผัสได้ถึงพลังบุญอันบริสุทธิ์ เรียนสัมผัสได้ถึงคนที่เข้าใจ ในคำว่าพุทธศาสนา และนำมาซึ่งการปฏิบัติ แสดงให้เห็นผลถึงการปฏิบัติ และยังคงแนะนำผู้อื่นให้ปฏิบัติได้ ยังมีความรู้สึกว่าถึงพร้อม คำว่ามยุรินทร์นกยูงหญิง ผ่องผุดพันธ์คือนามสกุลของเธอ เป็นผู้หญิงที่สวยงามดั่งนกยูงหญิง นามสกุลผ่องผุดพันธ์เธอผ่องผุดตั้งแต่ข้างในจนถึงข้างนอก ไปตามเธอนะ กิ๊กมายุรินทร์ ไปตามเยอะๆค่ะ วันหนึ่งเด้นจะขอคิว คุณกิ๊กก็ขอมาแล้วล่ะ เราอยากจะคุยกันตอนเย็นๆแบบเนี้ย สักหนึ่งวัน อาจารย์ไม่อ่านเม้นเลยเอาละ วันนี้วันเกิดอาจารย์เบียร์จริงเหรอ จริงหรือเปล่าคะ วันนี้วันเกิดอาจารย์เบียร์เหรอ สั่งเซตตรุษจีนคุณใหม่ คุณเช็คสถานะค่ะของไปแล้วนะคะ ไม่น่ามีหลงเหลือที่บ้านเดียนอีกเลยค่ะ คุณใหม่ เดียนไม่แน่ใจเดียนมีทีมงานนั่งดูรายการเราดูตอนเดียนไลฟ์อยู่หรือเปล่า ช่วยเช็คทีได้ไหมคะ คุณใหม่อุ่นจัง ทีมงานช่วยเช็คหน่อยได้ไหมคะคุณใหม่บอกว่าสั่งของเมื่อวันที่21 ก็ไม่น่าพลาด จังหวัดไหนคะคุณใหม่ จังหวัดอะไรคะ อาจารย์เบียร์แซวอาจารย์เบียร์ แซวว่าดังแล้วห่วงไอ้สั่งแล้วดังแล้วหยิ่งอ๋อไม่ค่ะ เด่น แหมอาจารย์เบียร์วันนี้วันเกิดอาจารย์เบียร์เหรอจริงไหมป่ะ ไป ทำไงอะ จะอวยพรว่าอาจารย์เบียร์ยังไงอะ ใครที่นั่งดูอยู่ฝากไปบอก Happy Birthday อาจารย์เบียร์หน่อยได้ไหม เขาร้องเพลงไม่ได้นะเขาศีลห้า เรียนร้องเพลงให้อาจารย์เบียร์ได้ไหม ได้ปะ ไม่ได้เหรอ ทำไงอ่ะคือเขาร้องเพลงเองไม่ได้ Happy Birthday แล้วเราก็ร้องให้เขาก็ไม่ได้เหรอคะ ได้ไหมเดียนร้องเพลงให้เขาได้ปะ Happy Birthday อ่ะ จริงหรือเปล่าคะ อ๋อเขาด่าเหรอ อ๋ออาจารย์เบียร์ถือศีลแปดไม่ใช่ศีลห้า ร้องให้อาจารย์เบียร์ได้ไหมมีคน Happy Birthday โดนดุอ๋อฉ่ำอ๋อเหรอ อ๋อถ้าร้องเพลง Happy Birthday แล้วก็ด่าเหรอทำไมอ่ะ ร้องเพลงให้ก็ไม่ได้ จริงเหรอ อ๋อไม่ยินดีในการเกิด ไม่ยินดีแล้วเกิดมาแล้วจะให้ทำยังไง ก็ต้องยินดีกับสิ่งที่เกิดแล้วสิคะปัจจุบัน <coughs> วาซาบิ ยินดีหรือไม่ยินดีก็เกิดแล้ว เราอยู่เพื่อปัจจุบัน ปัจจุบันเราเป็นมนุษย์เพราะเราเกิดมาแล้ว ใครไปบอกอาจารย์เบียร์ทีเขาจะได้ด่าฉันข้ามช่องมา หาดใหญ่เหรอคะ คุณใหม่ น่าจะได้ทำไมอ่ะ ทีมงานฉันมีใครดูอยู่ไหมคุณใหม่ อุ่นจัง พรุ่งนี้เช้าต้องมีคนติดต่อคุณใหม่อุ่นจังนะทีมงาน ฉันก็ได้แต่พูดแค่นี้ไม่รู้จะไปพูดต่อยังไงเพราะเขากลับบ้านหลับกันหมดละ คุณใหม่คะเดี๋ยวเรียนรับผิดชอบพรุ่งนี้เดี๋ยวจะตามให้ ไม่น่ามีใครพลาด แต่ตอนนี้ก็รู้อยู่นะตรุษจีนปีใหม่พอกัน เรื่องถึงได้รีบปล่อยของไปเร็วไง กลัวไปไม่ถึง ต้องทันสิ พรุ่งนี้ต้องถึง คุณหมายเช็คสถานะได้ไหมว่ามีการส่งของออกไปถึงคุณยัง ชิมเค้กอาจารย์นะคะก้อนแรกคือฮันนี่เลมอนขอบคุณค่ะ เค้กรสธรรมชาติอร่อยมากขอบคุณให้เบียนร้องเพลงเลยเหรอ ก็เธอบอกอาจารย์เบียร์ด่าช่ำไง การเกิดเป็นทุกข์ แต่วันเกิดอาจารย์เบียร์น่าจะพรุ่งนี้ค่ะ มันร้องเพลงใส่ก็ตั้งแต่เช้าตื่นมาปุ๊บนะ ขี้ตายังไม่ล้างฉันก็ร้องเพลง Happy Birthday ใส่เลยเป็นยังไง ด่าฉันต้องวันแน่เลยนะ จริงเหรอสำหรับฉันร้องได้อย่ามาหลอกฉันเลยเวลาอาจารย์เบียร์เขาด่าเขาไม่เว้นคนนี้ถ้าไม่ถูกต้องอย่ามาหลอกฉัน ฉันไม่เชื่อหรอก จริง <coughs> เดี๋ยวคนต้องไปเก็บถ้วยเก็บจานล้างแล้วแหละ นั่งคุยกับคุณก็นานแล้วนะ ฉันอยากบอกงี้ค่ะ ข่าวที่เดียไม่สบายอ่ะ เดียไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ เฮ้ยถอนหายใจอีกที แล้วก็ ผลลัพธ์จากข่าวนั้นไม่มีใครคิด มันทำเด้งกระทบกระเทือนจริงๆ ออกไปเป็นวงกว้าง สินค้าที่เดียนเป็นพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับสุขภาพ กำลังเริ่มที่จะ เดือดร้อนเพราะข่าวของเดียน เดียนกลับขออภัยค่ะ คนรักเดียนเยอะ เดียนกลับขอบพระคุณทุกท่าน เดียนจะไม่ทำให้ทุกคนเสียใจและผิดหวังค่ะ ถัดจากวันนี้ไปถ้าเดียนจะทำงาน เดียนขอทำในสิ่งที่เดียนรัก เพื่อประโยชน์กับสังคมค่ะ รายการใหม่ถ้าเดียนได้ทำ มีช่องไหนให้เกียรติและเอ็นดูเดียน เดียนจะรีบไปทำค่ะ ยังไงก็ตามนะคะเดียนตัดสินใจแล้วเดียนจะกลับมาทำงานค่ะ ติดตามนะคะว่าเดียนจะไปอยู่ช่องไหน ตอนนี้ขอให้เดียนพักใจสักนิดหนึ่ง เดียนมี3ช่องให้เลือกค่ะ3รายการ เดียนจะเลือกรายการที่เขา เข้าใจเดียนมากที่สุด ไม่ใช่ช่องไหนจ่ายมากที่สุด อย่าเข้าใจเป็นตามนั้นนะคะ เดียนคิดว่าเดียนจะทำค่ะ เพื่อประโยชน์กับคนอื่น เป็นรายการที่คิดว่าเดียนว่ามีแนวความคิดและเป็นประโยชน์กับคนทุกคน เดียนสู้ตายค่ะ เดียนจะทำให้สุดความสามารถเดียนจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง เดียนเรียนทุกๆคนตรงนี้นะคะว่าเดียนจะไม่ออกจากวงการบันเทิงแล้วค่ะ เพราะความเสียหายมันเกิดขึ้นกับคนรอบข้างเดียนเยอะมาก และเดียนขอประกาศกับพี่น้อง ที่ร่วมครอบครัวเดียวกับเดียนคือ MX โปรตีน Plant Based เดียนไม่ได้มาขายของเดียนไม่มีตะกร้าเดียนไม่ได้บอกขายเท่าไหร่ขายยังไงซื้อยังไงเดียนไม่ได้พูด แต่เดียนจะบอกว่าพี่น้องทุกคนคะอย่าโกรธเดียนนะคะ เดียนยังอยู่ค่ะเดียนไม่ได้ป่วยหนักและเดียนไม่ได้ใกล้ตายค่ะเดียนยังสุขภาพดีค่ะ เดียนยังคงเป็นตัวแทนที่ยืนยันคุณภาพของสินค้าด้วยตัวเดียนเองอยู่ และเดียนก็ตัดสินใจแล้วค่ะเดียนจะพักโครงการร้านกาแฟร้านอะไรต่ออะไรไปสักช้าอีกนิดหนึ่ง เดียนจะกลับมาทำให้ทุกคนเนี่ยมันเดียนยังสุขภาพแข็งแรง แต่เดียนจะสู้กับทุกข่าวที่เกิดขึ้น ความเสียหายทุกอย่างเดียนจะรับผิดชอบเดียนจะไม่ไปเรียกร้องความเสียหายอะไรกับใครค่ะ แต่เดียนอยากจะบอกนะคะบางทีคนเราคิดอะไรคิดมุมเดียว คิดว่ามีแต่คนถามว่าทำไมไม่ทำรายการก็จำเป็นจะต้องตอบ แต่คิดไหมว่าสิ่งที่ตอบ ผลที่ตามมาคือความเสียหายของชีวิตของเดียนมากมายก่ายกอง แค่สินค้าที่เดียนพูดเนี่ย เป็นล้านแล้วนะ แล้วยังมีอื่นๆอีก แต่เดียน ไม่โกรธใครหรอกค่ะ เดียนไม่โกรธค่ะ เดียนก็อยากจะพูด เหมือนกับตอนที่เดียนพูดในรายการ ที่มีคดี เกิดขึ้น กฎแห่งกรรมมีนะคะ เดียนอาจจะทำอะไรใครไม่ได้ เดียนเป็นผู้น้อย เดี๋ยวไม่ได้ร่ำรวย เดี๋ยวไม่มี อะไรต่อมีอะไรบนมือที่จะไปทำอะไรคนอื่นได้ เดียนได้แต่น้อมรับค่ะ ข่าวจะเป็นยังไงเดียนก็ต้องยอมรับ ฟ้องร้องอะไรใครไม่เคยคิดค่ะ เสียหายก็เสียหายค่ะแล้วก็จะลุกมาบอกกับทุกๆคนค่ะ เดียนไม่ได้ป่วยมากนะคะ สินค้าทุกตัวที่เดียนทำงานให้อยู่ ยังคงมั่นใจได้นะคะ เดียนยังคงจะทำงานต่อค่ะ แล้วก็บอกกับบรรดาทุกๆท่านที่ติดตามผลงานอาจารย์ยิ่งศักดิ์ เยอะมาก เดียนสู้ค่ะ ถัดจากวินาทีนี้ที่เดียนจะลงไลฟ์ไปเดียนจะบอกกับทุกคนเลยว่าชีวิตเดียนมีแต่เดินหน้าและเดียนสู้นะคะ เดียนสู้เพื่อให้เห็นความสามารถเดียนไม่เคยคิดจะเอาคืนใครค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะก้าวเดินออกไปข้างหน้า แล้วคุณเหยียบคนอื่นหรือคุณทำให้คนอื่นเดือดร้อนก้าวเดินของคุณนั้นเป็นก้าวที่ไม่บริสุทธิ์ค่ะ เดียนต้องการเดินออกไปอย่างสงบ เดียนไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครที่ผ่านมาเดียนตั้งใจทำงานจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เดียนหยุดทำงานแต่มันสร้างความเสียหายให้กับชีวิตของเดียนถึงขนาดนี้ ฝากไปคิดแล้วกันนะคะ จะทำอะไรครั้งต่อไปรอบคอบกว่านี้ค่ะ และอย่าเอาวิธีการแบบนี้ไปทำกับคนอื่นนะคะ ไม่น่ารักค่ะ ให้เกียรติกันหน่อยนะคะ เดียนคิดว่าเดียนให้เกียรติเสมอเดียนพูดน้อยเดียนไม่ติดต่ออะไรกลับไปเดียนไม่โวยวายเดียนไม่ว่าอะไรเลย เดียนขออยู่อย่างสงบสงบและเดียนอยากจะทำงาน กับสิ่งที่เดียนรักเท่านั้น เดียนไม่ได้ผิดค่ะ เดียนขอยืนยันและเรียนกับบรรดา FC ทุกท่านนะคะเดียนจะยังอยู่ค่ะขอเดียนพักอีกนิดเดียวเดียนจะกลับมาค่ะ และเดียนสู้ค่ะ แล้วทุกคนจะเห็นนะคะ ว่าผลงานของเดียน เดียนสู้ตายค่ะ สำหรับวันนี้เดียนขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีค่ะพรุ่งนี้วันจันทร์ทุกคนต้องออกไปทำงาน ขอให้แสงเงินแสงทองมารออยู่ตรงหน้าต่างพร้อมกับคำอวยพรต่างๆของพระเจ้าที่คุณเคารพนับถือ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ก้าวออกไปเต็มไปด้วยกัลยาณมิตรและกลับเข้ามาบ้านเต็มไปด้วยพระพรและทรัพย์สินค่ะ ขอให้คุณมีความสุขทุกวี่ทุกวันนะคะ แล้วก็สำหรับพี่น้องชาวจีนค่ะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะเซ็งลี้ตัวโตทางค่ะ โกเนียนไทช่อนไทช่อนนะคะ กงซีฝ่าฉอยกงไหฟ้าฉอย มีความสุขมากๆนะคะ เน้นรักทุกคนค่ะและกราบขอบพระคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนขนมค่ะ เรียนฝากนะ ช่วงนี้เดียนไม่มีรายได้อะไรเลย เดียนมีแต่ขนมที่ขายเท่านั้นแหละ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามโปรไฟล์ของเดียนมีค่ะ เดียนมีขนมเยอะแยะเดียนทำเองขายเองค่ะ ชีวิตเดียนก็ทำได้แค่นี้ค่ะ ไม่สู้รบปรบมือกับใคร แต่ถ้ามีโอกาส เดียนเดินหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ